ค่อนข้างใช้เวลาเลยนะครับเนี่ยถ้าไม่ติดเครื่องเนี่ย เนาะ เป็นนาทีแล้วนะครับอ่าไม่ได้ครับเห็นไหม กรุณาถอดหัวชาร์จต้องเริ่มใหม่ฮะครับผมลองติดเครื่องดูดีกว่า สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า บี วาย ดี BYD Dolphin นะครับ กับ อี วี Station Plus นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้รถผมเหลือแบตอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปใช้ตู้นี้ชาร์จดูว่า ผมจะเอา สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็น BYD Extended Range นะครับ จะรับกำลังไฟ การชาร์จเข้าสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ อ่า แต่พอ พอหลังจาก แปดสิบ พอได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปมันก็จะช้าลงครับ เดี๋ยวทีเนี้ย ผมก็จะเลยลองดูว่า ชาร์จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่ในรถขนาดนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะใช้เวลาสักเท่าไหร่กัน แต่ตอนนี้ผมจองสี่ทุ่มไว้ ตอนนี้มันยังไม่สี่ทุ่ม มันยังไม่เป็นออฟฟิศ ผมก็เลยยังไม่เข้าไปนะครับ เผื่อคนอื่นเขาจะมาใช้ก่อน เดี๋ยวใกล้ๆแล้วผมจะใกล้ๆได้เวลาผมจะเข้าไป ผมจองสี่ทุ่มมานะครับ เดี๋ยว พอเราจะชาร์จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ มาครับ ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สิบนาทีก็จะสี่ทุ่มนะครับ ผมว่าผมจะไม่รอสี่ทุ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะ เริ่มการชาร์จไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงมันเกินมันเกินยี่สิบนาทีแล้วยังไงมันก็เกินเวลาที่ผมจองมาอยู่แล้วครับ ไปเราไปดูกันครับ ผมจองหัว A ไว้นะ หัว A นะครับ ก็หยิบมาให้ถูกหัวนะครับ ถ้าถ้าสายไม่ถึงเราก็ลากลงมานะครับ อันนี้เขาลากลงไว้นะครับ เพื่อมีปัญหาขัดข้องเวลาเราจะได้ไม่เกินนะ อ่า เราก็เลือก เสียบนะครับ เบรกเกอร์ตัดเบรกเกอร์เริ่มทำงานทันทีเลยนะครับ เมื่อกี้เสียง อ่าเสร็จแล้วก็ดำเนินการไปตามปกตินะครับ แล้วกด ตามขั้นตอนปกตินะครับ ก็จะสแกน ผ่านแอปนะครับ จะสแกนที่ คิว อาร์ code ด้านล่างนี่ก็ได้นะอ่ะ มันต้องสแกนด้านล่างนะครับทีนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเริ่มชาร์จนะครับ รถตอนนี้รถผมดับเครื่องอยู่นะ ผมดับเครื่องก่อนเลยรอบนี้นะครับ อันนี้เวลามันก็จะนับเขาดาวทั้งๆนี้มันยังไม่เริ่มนะครับ เดี๋ยวกันว่ารอบเดียวจะสำเร็จไหมนะครับ ผมจะเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะได้ตอนไหนก็ช่างมันเอาแค่แปดสิบหรือแปดสิบนิดๆนะฮะ ให้ไปมันไม่ได้นะครับ ดูซิว่าจะเริ่มสำเร็จไหมนะครับ พอเมื่อกี้เสียบสายปุ๊บเบรกเกอร์เขาเปิดการทำงานทันทีเลยครับ ดูซิว่าถ้าไม่ติดเครื่องไว้มันจะ คุยกับรถรู้เรื่องไหมนะครับ ตู้ ค่อนข้างใช้เวลาเลยนะครับเนี่ยถ้าไม่ติดเครื่องเนี่ย เนาะ เป็นนาทีแล้วนะครับอ่าไม่ได้ครับเห็นไหม กรุณาถอดหัวชาร์จต้องเริ่มใหม่นะฮะครับผมลองติดเครื่องดูดีกว่า ผมติดเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ก็เริ่มขั้นตอนเมื่อกี้ใหม่นะครับ กดเริ่มอ่ะเมื่อกี้หนึ่งนาทีนะครับมันไม่ขึ้นให้นะครับ ไม่ได้ติดเครื่องนะ ตอนนี้ลองติดเครื่องดูละ เนี่ยครับเสียงเสียงตู้ทำงานละ เสียงตู้ทำงานละ ต้องชาร์จได้แล้วล่ะรอบนี้ ต้องได้แล้วล่ะ ได้ไหมได้ไหม อ่าเริ่มชาร์จแล้วนะครับ แอปแอปแอปของรถแจ้งเตือนมาแล้วนะครับว่ามันกำลังชาร์จไฟเข้าแต่แอปของ ตู้อ่ะยังไม่ ยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันชาร์จขึ้นชาร์จได้มันจะขึ้น คำว่าหยุดชาร์จสีแดงตรงข้างล่างเนี่ยนะครับ ไม่สามารถเริ่มชาร์จได้ เอ้า ชาร์จไม่ได้ แต่ในรถชาร์จอยู่นะ แต่ในรถชาร์จอยู่นะ เนี่ย ในรถชาร์จอยู่นะครับ แบตมี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม แต่ในรถชาร์จนะครับ ที่
ตรวจสอบว่าของเธออยู่ในรถหรือไม่
ในรถชาร์จอยู่นะ เครื่อง เครื่องก็ทำงานแล้วแต่แอปทำไมมันแปลกๆวะเนี่ย เนี่ยครับ แอปของรถก็แจ้งว่าชาร์จอยู่นะเนี่ย จาก ยี่สิบแปด ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเนี่ย เข้าอยู่ที่ตอนนี้ ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะฮะ ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ผมเอาแค่ แปดสิบ ครับ เดี๋ยวนั่งกินข้าวเพลินๆก่อนครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ ดับเครื่องแล้ว รถก็ยังชาร์จอยู่นะครับ จอติดอยู่ โอเค เรากินข้าวกันครับ เดี๋ยวเจอกันตอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในรถยนต์ BYD Dolphin เนี่ยครับ อ่า ถึงแม้ว่าเราจะดับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังชาร์จเนาะ อ่า เป็นบางครั้งครับที่ระบบปรับอากาศจะทำงานขึ้นมาเพื่อระบายความร้อนให้แบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ คำนี้ก็จะขึ้นมา คำเตือนนะครับ ระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะของแบตเตอรี่กำลังทำงานอยู่ ก็คือ ระบบระบบแอร์ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ระบบ air condition ระบบปรับอากาศเนี่ย จะใช้ทำสองหน้าที่นะครับ ก็คือหนึ่ง ใช้ปรับอุณหภูมิในห้องโดยสาร แล้วก็สองใช้ปรับอุณหภูมิให้แบตเตอรี่หลักนะครับ แบตเตอรี่ high volt นะฮะ ซึ่งแบตเตอรี่หลักจะจะร้อนได้สองตอนก็คือ ตอนที่ชาร์จ ดี ซี แบบนี้นะครับกิโลวัตต์แรงๆกับ ตอนที่ขับแล้วกลางแดดร้อนๆมันก็จะระบายแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเคยเห็นเพจหนึ่งเขาบอกไว้ว่า ถ้ารถ อี วี มีปัญหาเรื่องระบบปรับอากาศ นะครับ รถก็จะไม่สามารถขับเคลื่อนได้นะครับ นี่คือข้อเสียของรถไฟฟ้านะครับ ขอบคุณครับ แทนแทนแล้วตอนนี้เราก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ หยุดการชาร์จไว้แค่นี้นะครับ เรามาดูกันที่ว่าเราใช้เวลากันไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่เริ่มชาร์จมาจาก ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ สามสิบเจ็ด นาทีนะครับ อ่า ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมกดหยุดชาร์จ ค่าชาร์จ ค่าชาร์จนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเจ็ด นาทีครับ ก็คือตู้นี้มันเป็นตู้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ แต่ด้วยเหตุผลบางประการนะครับทำให้ไฟวิ่งประมาณอยู่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ที่เข้ามาที่รถนะครับ แต่ตัวรถรับได้ แปดสิบ นะ จาก สามสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับได้ แปดสิบ กิโลวัตต์นะ รถคันนี้ แต่ตู้เขาจ่ายมาเท่านี้ครับ อ่ะ มันก็เลยนานหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวหยุดชาร์จกันครับ แปดสิบเอ็ดแล้ว ปึ้ง แล้วก็ไปถอดหัวชาร์จครับ อ่า เรียบร้อยครับ การชาร์จสิ้นสุดลง อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ